สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตาดีทีน่า Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ คิดถึงมากๆ กลับมาเจอกับรายการเที่ยวกันป่ะยกกำลังสองอีกแล้วนะคะ อยู่กับปิงปองเหมือนเดิมเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้นแล้ว ก็ได้เวลาที่เราจะออกไปเที่ยวกันแล้วนะคะ แต่อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วย อย่างปิงปองเนี่ยยังใส่เฟซชิลด์อยู่นะคะ แล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะคะ เที่ยวกันป่ะยกกำลังสองอย่างที่บอกไปค่ะ เรายกกองทัพศิลปินมาเยอะมาก แต่ศิลปินที่จะมาสร้างความสนุกในวันนี้จะเป็นใคร ต้องรอติดตามกันนะคะ วันนี้ปิงปองจะพาคุณผู้ชมมาลัดเลาะกรุงเทพกันค่ะ เรามาอยู่กันที่ลักดอกลาลากูล หรือที่หลาย ๆ คนรู้จักกันในนามบึงไมตรีจิต สถานที่แรกที่ปิงปองจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจะสนุกขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าครั้งนี้เซอร์ไพรส์ปิงปองมากๆค่ะ เพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่สวยมากๆ บนเนื้อที่กว่า ห้าร้อย ไร่กลางป่าใหญ่ ถูกเนรมิตให้กลายเป็นสวนดอกไม้นานาพันธุ์ จัดขึ้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมความงามของดอกไม้และต้นไม้ และก็ได้ถ่ายรูปกันแบบใกล้ชิด แบบที่ปิงปองกำลังถ่ายอยู่นี่แหละค่ะ ใกล้พอไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวปิงปองพาคุณผู้ชมไปถ่ายรูปกันต่อ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยศิลปินกำลังรอปิงปองอยู่ค่ะ ได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่า ครั้งนี้ศิลปินเป็นใคร ถ้าพร้อมแล้วตามปิงปองไปเลยค่ะ
ออกไปลาออกไปเซินออกไปมวนให้มันสุขใจ เมาให้ลืมคนทิมไปไผบ่ฮักก็สร้างก็สร้าง ออกไปฟ้อนออกไปลำ ออกไปนำให้มันสุขใจ ลืมเรื่องราวที่ปวดใจ มีแค่เฮาสองคนกับพ่อในคืนนี้ โอ้ โอละนอโอละนอโอละนอ
คุณผู้ชมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แน่นอนคนนี้ชัวร์ๆศิลปินเราแน่นอน แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมเอสนะครับ ร้องนำวงอีเกียครับผม
อีเกีย ถามก่อนเลยว่าเพลงเมื่อกี้ที่ร้องคือเพลงอะไร
เป็นซิงเกิลใหม่ของวงอีเกีย ชื่อเพลงว่าออกไปเลาะครับผม
ออกไปล้อแบบออกไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้อ๋อเป็นเพลงแบบแนวม่วนๆเซิงเซิงม่วนๆเดี๋ยวเราจะได้เห็นศิลปินเราไปเซิงกลางน้ำนะล้อเล่นล้อเล่น
ออกไปเที่ยวถูกต้องครับ เป็นเซิงๆม่วนๆซ้อนๆอย่าไปไปก่อนนี่จะไปจริงนะเนี่ยเมื่อกี้
ล้อเล่นล้อเล่นใจเย็นๆใจเย็นๆพี่เอสรู้ไหมคะวันนี้ปิงปองจะพาพี่เอสมาทำอะไร
ยังไม่ทราบเลยอะอยากรู้จัง
ยังไม่ <laughs> ปองไม่พาไปทรมานแน่นอนแต่วันนี้จะพามาเที่ยวคาเฟ่
จริงเหรอ โอ
ที่สวย้มากๆในกรุงเทพเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ค่ะพี่เอสพร้อมไหม
ครับ พร้อม
พร้อมนะ
ไปดิ
ไปเที่ยวกันค่ะแลนด์มาร์คเยอะมากไปค่ะไปค่ะ
โอเคครับ ไปเลย ออกไปฟ้อน ออกไปลำ ออกไปนำให้มันสุขใจ ลืมเรื่องราวที่ปวดใจ มีแค่เฮาสองคนกับพ่อในคืนนี้ คุณปิงปองรู้ไหมว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งกัน
ค่ะ โอ้
เชื่อป่ะ
ปองจะได้ถ่ายไหมคะเนี่ยชีวิตเนี้ย
เอ้ยเราโสดอยู่ป่ะ
ฮะโสดพี่ออกรายการคือโสดหมดเลยเฮ้ยพี่
ได้ข่าวว่า ยังโสดอยู่เหรอ โอ้ย งั้นพี่ขออนุญาต
ทำไมคะ
เดี๋ยวซ้อม
ซ้อมซ้อมอะไรคะ
ซ้อมถ่ายพรีเวดดิ้งไง
ถ่ายถ่ายกับพี่เอสอะนะ
เออ
เออแฟนคลับพี่ยังไม่มาตบดู
ไม่มีปัญหา โอเค เดี๋ยวพี่
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สอนสักท่าหนึ่งวันนี้ได้ไหม
อ่ะได้ อ๋อเฮ้ยพี่อย่าพูดจาอย่างนั้นสิ
เฮ้ยโอ้โหดูไม่เตรียมพร้อมเลย
คิดเยอะ
โอเค
ว่าจอดสักท่าได้ไงเนี่ยฮะ
เออ อ่า ลองดู ลองดู
จริงๆก็เดี๋ยวขอ ซี จี นะคะเข้ากระโปรงเข้าฟิงฟิงนิดนึงคุณผู้ชมคะรักดอกลาลากูลใหญ่มากใหญ่จริงๆเป็นไงพี่เอสเดินแบบ
<laughs> เดินไม่ทั่ว
เดินไม่ทั่วจริงๆอะนะคะต้องมาถามผู้รู้ของที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่โจ
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจ้สวัสดีครับ
พี่โจนะคะเป็นเจ้าของที่นี่ค่ะ
คือก่อนหน้านั้นผมก็จะทำ wedding แต่ว่า
อืม
ช่วงที่ wedding มันซบเซาเราก็เลยมาทำอีเวนต์ขึ้นมาทำดอกไม้ขึ้นมาจัดดอกไม้ขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยมาเที่ยวมาถ่ายรูปเล่นนะครับ
ไม่ต้องไปถึงเมืองนอกก็ได้
ครับผมเราพัฒนาดีไซน์ขึ้นมาจากชาดอกไม้ที่เราผสมขึ้นมาออกแบบชามาสี่รสชาติแล้วก็สี่กลิ่นเราอยากให้คนสนุกกับการจินตนาการว่าดื่มชาไปแล้วเนี่ยคิดว่ากลิ่นชามัน
ค่ะ
match กับดีไซน์ไหนของเรา มันสนุกกับจินตนาการครับผม
ลึกซึ้งมากนี่ถ้าไม่ได้มาคุยกับพี่โจ้เราก็จะเดินแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแต่ถ้าคุณผู้ชมดูเทปนี้นะคะ
ครับ สุดยอด ครับ ครับ
ลองใส่จินตนาการเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ
ครับผม
อืม
มาให้คุ้มนะเพราะว่าจริงๆอยู่ไม่ไกลคลองสามวาเองหรือว่าจริงๆ
ครับ ครับผม
search Google บึงไมตรีจิตก็เจอเหมือนกันโอ้โหคุณผู้ชมคะรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะ แต่งงาน
อยากแต่งงานมั่ง
โอ้เหมือนเนาะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรอย่างงี้
ใช้เป็นฉากแต่งงานได้เลย
โอ้โห
ครับ
จุดนี้ไฮไลท์คืออะไรคะ
ก็จริงๆเราตั้งชื่อว่า Warmest Winter ได้แรงบันดาลใจมาจากฤดูหนาวของเมืองนอกที่มีหิมะ โดยใช้ดอกไม้สีขาวมาทำเป็นบรรยากาศคล้ายๆกับ winter ที่เมืองนอก
ค่ะ ก็เป็นความ winter นะ จริงๆเนี่ยปิงปองแนะนำเลยนะคะ ใครมาที่นี่เนี่ย เตรียมชุดมาเยอะๆ เตรียม prop มาเยอะๆโอ้เป็นกระเป๋าเลยเหรอคะ
ลากมาเป็นกระเป๋ามาก็มี ใช่เป็นกระเป๋าเดินทาง ท่านไหนที่สนใจนิทรรศการรักดอก หรือว่าจะมาเที่ยวที่รักดอกลาลากูนนะครับ ก็ติดตามเพจรักดอกหรือรักดอกลาลากูนได้เลยครับผม
คุณผู้ชมคะ ความสนุกของเรายังไม่จบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวปิงปองเนี่ยจะพาพี่เอสไปทำกิจกรรม adventure กันต่อ แต่ว่าวันนี้ค่ะ
โอเค
ต้องขอบคุณพี่โจมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่โจครับ
พี่โจแบบน่ารักมาก แล้วก็สถานที่ตรงนี้เนี่ยอยากจะเชิญชวนสายคาเฟ่หรือใครชอบถ่ายรูปนะคะ มากันเยอะๆ ไปติดตามความสนุกกันต่อเลยดีกว่าค่ะจากที่ได้ชมความงามของปิงปองและก็ดอกไม้แล้วนะคะ ปิงปองขอพาพี่เอสไปทำภารกิจ ในสิ่งที่พี่เอสบอกว่าไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตค่ะ นั่นก็คือการขี่ม้าค่ะ ไปดูกันสิว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ปิงปองพาพี่เอสมาขี่ม้า กิจกรรมต่อมาหลังจากว่าสวยๆในทุ่งดอกไม้แล้วเคยขี่ไหมคะ
โอ้โห ยังเลยครับ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับพี่เอสมากขึ้นพี่เอสวงอีเกีย
ครับผม อีเกียครับ
ทำไมต้องอีเกีย
อีเกียภาษาอีสาน
แปลว่า
หมายความว่าค้างคาว สไตล์เพลงเราคือสไตล์อีสาน
ค่ะ
modern rock อ่าเราก็เลยใช้คำว่าอีเกียนี่แหละ มันดูอินเตอร์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ตัวค้างคาวเนี่ยคือมันเข้ากับลักษณะนิสัยชีวิตประจำวันของเราถูก
เป็นคนกลางคืน
คือเราใช้ชีวิต
<laughs> อืม
ส่วนมากอยู่กับเวลากลางคืน
ปล่อยมากี่ซิงเกิลแล้วคะ
ตอนนี้ปล่อยไปสองซิงเกิลแล้ว และก็ซิงเกิลที่สามเพิ่งจะปล่อยไปเอง ชื่อเพลงว่าออกไปเลาะ
อันไหนขอสักนิด ขอสักนิด
ออกไปเลาะ ออกไปเซิน ออกไปม่วนให้มันสุขใจ เมาให้ลืมคนทิ้งไป
เออ
ใครบ่ฮักก็สร้างก็สร้างอ่า
นี่ก็เต้นแล้วค่ะค่ะค่ะไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นเฮ้ยสนุก
เห็นไหม นะครับผมออกไปเลาะ
และอีกสองเพลงก่อนหน้านี้
อีกสองเพลงก่อนหน้านั้นคือเพลงเพลงซิงเกิลแรกบอกให้น้องอักเสบนะครับ
ค่ะ
ที่ได้พี่แนทเกษรินมาเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วย
ไอายสิพาไป
ติงลิงติงลิงติงลิงติงติงลิงติงลิงติงลิงติงถึงแม้นาไอสีคือลิงกะยังโสดและกะยังสิงโสดและสิงและโสดและสิงโสดและสิงและโสดและสิงแต่ก็มีความฮักจริงๆบ่ทิมให้เจ้าเสียใจ สิบ ให้น้องอักเสบ แล้วก็ซิงเกิลที่สองด้วยคือชื่อเป็นเพลงช้าๆที่มีจังหวะหน่อยชื่อเพลงว่าอ้ายบ่ถึกใจสิ่งนี้ก็คือได้น้องคะแนนณจนันมา
หลาย ค่ะ
featuring ด้วย
ถ้าหากน้องโสดมือใดที่น้องนั้นสิโสด ถ้าอายบ่ฮักน้องสิโกรธ ให้จำคำเว้าเธอได้โปรด เพราะว่าน้องนั้นเจอว่ายังมีอายอยู่เด้อ
ก็ท่าอยู่ว่ามือใดที่เจ้าสิเลิกกับเขา ก็ท่าอยู่ว่ามือใดสิได้เว้าว่าฮัก จากเธอ เลิกกันมือใดบอกอ้ายคนแรกได้บอก
เข้าไปดูกันได้ที่
อนุร็อกมิวสิก
อนุร็อกมิวสิกนะคะ search
ครับผมทางมีทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube
ค่ะแล้วก็
ครับ search เข้าไปเลย
เราก็จะมีทางไทยชโยด้วยติดตามกันได้เนาะทีนี้มาถามอีกเรื่องหนึ่งที่สงสัยมากทำไมจะต้องมีการแบบ keep การแต่งกายเป็นโทนแบบนี้คะ
คือ ชุดนี้เสื้อตัวนี้เขาเรียกว่าเสื้อแสว
เสื้อแสว
เสื้อแสวไม่ไม่ใช่เสื้อมะฮ่อมนะเสื้อแสวคือเสื้อประจำจังหวัดศรีสะเกษดอกลำดวนก็คือ
เออ ดอกไม้ประจำ
ดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษผมเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษคือโตที่จังหวัดศรีสะเกษอ่าก็เลย
ค่ะ ก็คืออยากให้สื่อถึงความเป็นอีเกียจริงๆแหละเนาะแล้วเราเกิดและโตที่นั่นเป็นอัตลักษณ์ของเรา
ศรีสะเกษ ถูกถูก ใช่ใช่
อ๋อก็เลยเป็นที่มาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอ่ะเดี๋ยวปิงปองพาคุณผู้ชมท่านไปขี่ม้ากันต่อค่ะ คุณผู้ชมอาจสงสัยว่าปิงปองพาพี่เอสมาต่างจังหวัดหรือเปล่า เปล่านะคะ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในกรุงเทพ ใครที่สนใจขี่ม้าก็มากันได้ที่ Rodeo House สายไหมค่ะ ที่นี่เขาเปิดเป็นโรงเรียนสอนขี่ม้า และเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในตัวด้วย ไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดค่ะ ในกรุงเทพก็มีให้ขี่ม้ากันนะคะ ให้หนูกินเหรอ
ขอบคุณครับ
<laughs> เปิดเหมือนเป็นเจ้าของ นี่ต้องให้พี่จิ๊บแนะนำ
ครับผม
ค่ะน้อง
อ่านี่ชื่อมารวย
น้องมารวย
จับได้ครับ
ต้องพาเขาเดิน
อ่ะหน่วยกล้าตายมาเลย
มามามานี่จับต้องจับ
เอ้ยอย่ากลัวดิ
เขาตัวใหญ่มากเลย
พิธีกรดูสนุกมาแขกรับเชิญตอนนี้เหงื่อซิกแล้วค่ะ
ครับผมก็มาทำความรู้จักม้ากันก่อนเนาะว่าจริงๆแล้วม้าเนี่ยเขามีอันตรายอะไรบ้างก็คือว่าเขามีขาหลังที่ทรงพลังเขาสามารถที่จะดีดหรือว่าเตะเราได้นะดังนั้นก็คือควรจะหลีกเลี่ยงการยืนบริเวณด้านท้ายม้า
อืม
เราเห็นม้าสักตัวหนึ่งอยากจะเข้าไปจับเขาอยากจะเข้าไปลูบเขาถ้าเขาทำหูพับลูบไปแบบนี้นะ
อืม
แสดงว่าเขาไม่ชอบนะครับนะอ่าการขึ้นหลังม้าเราจะขึ้นด้านซ้ายของม้ากันนะครับผมใช่ครับด้านซ้ายของม้านะครับผมโอ
ฝั่งนี้
อ่ะหน่วยกล้าตายค่ะ
เคอ่ะใครจะลองก่อน
<laughs> ได้
หน่วยกล้าตายพอง
ไม่ใช่ Lady First แล้วนะ
พองเคยแล้วพองเสียสละให้
โอเคได้ครับได้ครับ
อ่ะโอเคครับผมเนาะ
อ่ะ มาเลยค่ะ
เลย
เดี๋ยวคุณเอสขึ้นหลังม้านะครับยกเท้าซ้ายขึ้นมาใส่ไปในโกลนครับผมโอเคสูงไปไหม
ครับ ได้พี่
โอเคครับแล้วก็มือซ้ายจับอานม้ามือซ้ายมือซ้ายครับมือซ้ายมือขวาจับท้ายอานด้านด้านหลังแล้วก็
จับจับตู้เอามือซ้าย ครับ
สิงตัวขึ้นหนึ่ง
สวิงตัวขึ้นเลยครับขา
โอเค
สองสามไปค่ะ
ขวาเหวี่ยงข้ามไปหนึ่งสองสาม
โอ้ยหล่อมาก
โอเคคล่องแคล่วมาก
เฮ้ยนี่มันสุภาพบุรุษจุฑา
คล่องแคล่วมาก คล่องแคล่วมากเราจะพาเดินสร้างความคุ้นเคยกันก่อนนะครับผมโอเคอ่ะไป
โอ้ยไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง คุณผู้ชมคะใครที่อยากขี่ม้าในกรุงเทพไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ Rodeo Horse Riding นะคะอยู่ตรงทางด่วนจตุโชติเองเนาะคือเดินเดินทางมาง่ายมากจริงๆอะค่ะแต่เดี๋ยวถามความรู้สึกศิลปินเราก่อนเมื่อกี้ได้มาอยู่บนหลังม้าได้เดินและแอบวิ่งนิดนึงเป็นยังไงบ้าง
เมื่อกี้เหมือนเหมือนแบบเขาพาพอเขาพาวิ่งอะสนุกนะ
ลองลองเอาวิ่งเองมาสักรอบมา
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ใครที่สนใจก็อย่าลืมมาเรียนขี่ม้ากันได้นะคะหรืออยากจะมาลองขี่ได้ไหมคะพี่จิ๊บ
ได้เลยครับผมยินดีเลยครับผม
ความสนุกยังไม่จบเท่านี้นะคะคุณผู้ชมเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อติดตามกันเลยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะขี่ม้าแบบปิงปองแล้วก็พี่เอสแล้วแล้วก็มาได้เลยค่ะ เพราะสถานที่แห่งนี้เปิดสอนหลายแบบ ทั้งการขี่ม้าเบื้องต้น การขี่ม้าสไตล์อังกฤษ การขี่ม้าสไตล์คาวบอย แถมยังมีร้านกาแฟและก็ที่พักไว้ให้บริการอีกด้วยค่ะ ครบจบในที่เดียวหยุดยาวแบบนี้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ก็การขี่ม้านะครับหลายๆคนจะเรียกว่าต้องไปไกลนะต้องออกไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะครับผมจริงๆแล้วในกรุงเทพนะครับอย่างของเราก็มีนะครับนะแค่ห่างจากใจกลางสุขุมวิทมาสักครึ่งชั่วโมงนะครับลงทางด่วนมาก็ถึงแล้วนะครับช่วงหน้าร้อนเมษายนนี้นะครับนะสนามเราเปิดนะครับผมติดต่อเข้ามาจองเวลาสอบถามราคานะครับจองว่ากี่ท่านอายุเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มา ใช้บริการกันยินดีครับผม
ออกไปลอออกไปซานออกไปมวนให้มันสุขใจเมาให้ลืมคนทิมไปไผบอกหักก็สร้างก็สร้างออกไป
คุณผู้ชมคะเบรกที่แล้วปิงปองได้พาพี่เอสวงอีเกียไปเที่ยวสวนดอกไม้ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกันที่รักดอกรารากูลค่ะ
คนกับพ่อในคืนนี้
แล้วก็ได้พาไปขี่ม้าต้องบอกว่าสนุกมากๆ แล้วก็อยู่ในกรุงเทพด้วยนะคะคุณผู้ชม ถ้าหยุดยาวนี้คุณผู้ชมไม่รู้จะไปไหน แนะนำปักหมุดตามรายการเที่ยวกันป่ะ ไปเที่ยวกันได้เลยนะคะ ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้เมื่อกี้แค่ซอฟต์ๆเท่านั้นค่ะ เพราะว่าสถานที่ต่อไปต้องบอกเลยว่าสนุกแน่นอน แล้วก็ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกหนึ่งคน จะเป็นใครตามไปดูกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งกิจกรรมที่ปิงปองจะพาพี่เอสมาเล่นนั่นก็คือไอซ์สเก็ต
คือหนาวมากเลยตอนนี้
นี่คือยืนขาแข็งมากเลยนะคะอ่ะแล้วไม่ได้มีแค่เราสองคนนะคะ วันนี้ปิงปองเนี่ยจัดเอามาแบบให้ถูกใจพี่เอสเลยค่ะ เรามีโค้ชสาวสวยเป็นนักกีฬาทีมชาติฮอกกี้อยู่
จริงเหรอ ทีมชาติฮอกกี้
นะเขามีฉายาว่าเจ้าหญิงฮอกกี้ไทย
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้น้องน้ำตาลค่ะคุณผู้
สวัสดีค่ะ
เย
ชมเย
น้ำตาลวิลาสินีนะ
้
้สวัสดีค่ะ
คะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็เล่นทีมชาติไทยแล้วก็เป็นโค้ชสอนสเก็ตค่ะ แล้วก็มีทำธุรกิจส่วนตัวบ้าง
สามารถไปติดตามได้ช่องทางไหนบ้าง
ก็มี ไอ จี น้ำตาลนะคะ น้ำตาล ดอท ดับเบิลยู อาร์ ค่ะ
อืมอ่ะทีเนี้ยค่ะน้ำตาลก่อนที่เราจะไปคุยกันต่อพี่อยากรู้ว่าไอซ์สเก็ตมันเล่นยากไหมคะ
ค่ะ มันไม่ได้ยากมากแต่มันอยู่ที่ใจเราค่ะ เดี๋ยวทำไมดูสั่นๆคะโอเคใช่ไหมคะ
จริงเหรอคะ สั่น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 สู้สั่นสู้
คือปล่อยปล่อยปล่อยจากไอ้ตัวฟ้าๆนี่ไม่ได้เลยนะ
นะ ไม่ได้เลยรักรักนะ
ไม่ อ๋อ อ๋อ อย่างแรกที่ต้องต้องแนะนำพี่ๆนะคะ ก็คือถ้าเราจะล้มให้เราย่อจับเข่าแบบนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
ก็เริ่มแรกถ้าสมมติว่าคนไม่มั่นใจน้ำตาลก็แนะนำให้เช่าไอ้ตัวนี้มาเล่นด้วยก็คือ
ค่ะ อันนี้คืออะไร
อ๋อ
จับเขานิดนึง
ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วลงน้ำหนักที่ขาสมมติว่าเราจะไปข้างหน้าใช่ไหมคะ ให้เปิดเท้าเป็นตัว
ค่ะ
วี แบบนี้
มันดีอย่างนี้
อ่าแล้วย่ำเท้าไปข้างหน้าแล้วจับตัวนี้ด้วย
อือฮึ ชึบชึบ
ใช่ได้ไหมคะ โอเคย่ำเท้านะ
ค่ะย่ามอ๋อย่าม
โอเคค่ะนี่ค่ะพี่
เฮ้ยทำไมดูอันนั้นไม่มาเลยอะ
โอเค
ยังไม่ทำ
ไอ
เนี่ยผมย่ำแล้วเนี่ยผมมาแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ
เฮ้ยจริงๆเขาเล่นได้อยู่แล้วแล้วตอนนี้ก็คือยังเป็นทีมชาติอยู่ยังแข่งอยู่
ใช่ค่ะยังเป็นนักกีฬาทีมชาติอยู่ค่ะ
แต่ว่าติดโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะ
โอ
ก็เลยต้องชะลอไปทุกอย่างเลยค่ะ
้ ค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ปิงปองและพี่เอสวงอีเกียอยากจะให้คุณผู้ชมได้มาลองทำกันจริงๆเลยค่ะกับ The Ring Ice Skate Fashion Island ชั้นสาม ถึงปิงปองจะดูเหมือนเล่นไม่ค่อยเป็นต้องคอยให้โค้ชน้ำตาลสุดสวยของเราจับอยู่ข้างๆตลอดแต่ก็ต้องบอกว่าสนุกจริงๆค่ะปิงปองว่าดูเราสองคนอาจจะเสียเวลา งั้นเดี๋ยวเราไปดูโค้ชน้ำตาลนักกีฬาฮอกกี้ทีมชาติไทยเขาเล่นกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้ลองฝึกเล่นไอซ์สเก็ตนะคะบอกเลยพี่เอสเก่งมากน้องน้ำตาลเก่งอยู่แล้ว
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
แต่ปอง
ขอบคุณครับ
ล้มไปสองอึกแล้วนะคะตอนนี้ตูดบวมแล้วสองข้าง
เก่งเก่งค่ะ
บวมเหรอ
ได้แผลด้วยแต่ว่านักรบก็มีบาดแผลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องฝึกนานแค่ไหนเขากว่าจะเก่งเนี่ย
ก็พอสมควรเลยค่ะ แต่ถ้าให้เวลากับมันก็จะไม่นานมากอะค่ะ
อย่างน้ำตาลเองฝึกมานานไหมคะกว่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติได้
ก็สักพักใหญ่ๆเลยค่ะ ต้องซ้อมเยอะนิดนึงค่ะ
ก็ต้องเต็มที่เนอะล้มบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกล้มให้มันรู้เรื่องไปเลยให้มัน
ใช่ค่ะ
โอ้โหเอาจริงนะคุณเนี่ย
ขึ้น ฮะอะไรนะหนูหนูว่าหนูไปขี่ม้าดีกว่า
สุดยอดสุดยอด
ไอ้สเก็ตไม่น่ารอด อ่ะวันนี้ขอบคุณน้องน้ำตาลมากนะค
ค่ะ
ขอบ
ะ
ขอบคุณมาก
คุณนะคร
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ั
แล้วก็
นะคะ
บสุดยอดมากเลย
น้องน้ำตาลนิดนึงอยากให้ย้ำเรื่อง ไอ จี หน่อย เพราะเมื่อกี้ฝากกันไปแล้วรอบนึง แต่อยากให้ย้ำหน่อยว่า
ได้ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากเข้าไปติดตามน้ำตาลทางไหนบ้าง
ก็ฝากทุกคนเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามน้ำตาลก็ ไอ จี น้ำตาล ดอท ดับเบิลยู อาร์ ค่ะ แล้วก็ถ้ามีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับฮอกกี้ก็เพจ Facebook iHockey Family นะคะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ ก็ไปติดตามกันได้ เป็นกำลังใจให้น้องด้วย
ได้ค่ะ
เป็นแรงเชียร์ เพราะว่าหลังจากหมดโควิดเนี่ย น่าจะกลับมาจัดแน่นอนนี่เลยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เอฟซี
อืม
ของน้องน้ำตาล เอ๋
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปกดเลย
กลับไปกดนะรีบ search เลยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอเค
อ่ะ โอเค แต่ความสนุกของเที่ยวกันป่ะยกกำลังสองยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เราจะพาพี่เอส เดี๋ยวน้ำตาลจะต้องไปงานต่อ
อืม
แต่เดี๋ยวจะพาพี่
ใช่ค่ะ
อืม
เอสไปไปคลองสายหวานหน่อย
ฝากทานของหวานเยอะๆด้วยนะคะ
เอ้ยได้เลย
โอ้โห
นี่พี่พี่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจัดให้เต็มที่เลย
เออนี่เขาไม่ยอมกินข้าวกลางวันเลยนะ
ค่ะ จริงเหรอคะ
จะรอไปกินขนม
สุดยอด
อ่ะ เดี๋ยวเราไปทานขนมกันต่อดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ปิงปองและพี่เอสคุยกับน้องน้ำตาลเสร็จแล้ว เราสองคนก็ขอลงมาแก้มือบนลานไอซ์สเก็ตอีกรอบ เอาง่ายๆค่ะคือปิงปองติดใจ ปิงปองว่าปิงปองเนี่ยเหมาะกับกีฬาเย็นๆสบายๆแบบนี้แหละค่ะ แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณห้างแฟชั่นไอแลนด์ศูนย์การค้าชั้นนำขนาดใหญ่และทันสมัย ตอบโจทย์ทุกความต้องการของชีวิต เป็น one stop shopping ที่สุดยอดจริงๆค่ะ แต่ตอนนี้ปิงปองแล้วก็ พี เอส หิวแล้วไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะร้านปังปังคาเฟ่เป็นร้านที่เอาใจสายคาเฟ่จริงๆค่ะ ตั้งอยู่ในซอยสวนสยาม มีเมนูหลากหลายทั้งคาวหวานให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองกัน แถมบรรยากาศในร้านก็ตกแต่งได้น่ารัก บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าใครที่ชอบคาเฟ่สายน่ารักแบบนี้ ปิงปองแนะนำต้องร้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมเมนูอาหารกันดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่ปิงปองบอกไปค่ะว่าเราจะมาปิดท้ายกันแบบเป็นสายหวานเพราะวันนี้ค่ะปิงปองพาพี่เอสมาอยู่ที่ร้านปังปังคาเฟ่
ว้าว อืม
หิวแล้วอ่ะไม่คุยแล้วกินเลย
เฮ้ยใจเย็น
ทีนี้ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักแต่ละเมนูค่ะ แล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยตอนนี้เริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วท้องร้องแล้ว
อ๋อ
เรามาถามพี่เอสก่อนว่ากิจกรรมวันนี้ที่เที่ยวกันป่ะยกกำลังสองพาไปเนี่ยเป็นไงบ้าง
ครับ
เริ่มต้นจากรักดอกลาลากูน
รักดอกใช่ไหมเหมาะกับผมมากเลยนะดอกไม้ดอกไม้ไง
อืม เฮ้ยจริงเหรอหรอเข้ากับหน้าตาเรา
เข้ากับหน้าตาเราอยู่แล้วจริงๆผมไม่ผมไม่เคยไปแถวนั้นเลยแล้วก็ไม่คิดว่าในประเทศไทยจะมีแบบนี้นะสวยงามมาก
ใช่ ที่ต่อมาที่ดูเขาจะแบบว่ากล้าๆกลัวๆนิดนึงค่ะ เหมือนจะตกม้าอยู่ตลอดเวลาเลยแต่ที่
ไม่ถนัดไม่ถนัดแต่เขาน่ารักเขาน่ารักมากเลยนะครับ
ไม่ถนัดนะคะ อ่าก็สนุกเนาะ
พอใจเองอืม
พอใจ <laughs> ชื่อน้องไม่ใช่ปองนะคะ หมายถึงชื่อน้องม้า
ชื่อน้องชื่อน้องมาฮะชื่อพอใจ
ชื่อน้องม้าชื่อน้องพอใจรู้ใจอะไรอย่างนี้ที่สุดท้ายที่เราก่อนจะมาที่นี่ค่ะ
ครับ
ก็คือไอซ์สเกตอันนี้ดูแบบ
ไอซ์สเก็ต
expert มากเลยอ่ะดูชำนาญมาก
คือจริงๆผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วคือเล่นกีฬาเกือบทุกประเภทเลยก็ว่าได้
ค่ะ โอ้
ครับผม
มันก็เลยทำให้พี่เอสชินกับการเล่นไอซ์สเก็ตโดยที่ปองล้มไปแล้วสองรอบ
ครับ
มีโอกาสจะมาอีกไหมคะรายการเนี้ย
อุ้ยชัวร์แน่นอนเลย
นะ ไม่มีค่าตัวให้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีนี้เรามาถึงมาถึงเมนูอาหารแล้วบ้างดีกว่า
ยินดีครับ
วันนี้บองพาพี่เอสมาอยู่ที่ปังปังคาเฟ่ค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะงงว่าอยู่ตรงไหนไม่ไกลเลยค่ะอยู่ใกล้ๆสวนสยาม
อืม อืม
สังเกตง่ายๆ ตรงข้ามร้านจะมีศาลพระภูมิ
ครับผม
อ๋อพระพรหมโอเคพระพรหมพระพรหมอ่ะสังเกตง่ายๆซอยสวนสยามนะคะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมมาที่ร้านนี้มันมีเมนูเยอะมากเริ่มจากเมนูน้ำก่อน
เยอะ
ฝั่งนี้เขาก็จะมีเมนูน้ำเมนูทานเล่นเห็นป่ะบิงซู จริงๆสายหวานห้ามพลาดเลยนะ
นี่มีขนมปังปิ้ง
ราคาเอ้ยราคาก็ไม่แพงนะคุณผู้ชมเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท
มีหลายหน้าเลย ครับผม
แต่ถ้าเป็นเซตเมนูที่ปิงปองสั่งตรงนี้ค่ะ ก็จะเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทเองเดี๋ยวเริ่มต้นจากของคาวก่อน
อืม
อันนี้ถ้ามาของคาวใครยังไม่ได้กินข้าวนะคะ ก็จะมีเป็นอันนี้ข้าวยำไก่แซ่บ
ยำไก่แซ่บ
ยำไก่แซ่บอ่ะ
ราคาราคาอยู่เท่าไหร่
อันนี้หกสิบเก้าบาท ในฐานะที่เป็นแขกรับเชิญหนูจะดูแลพี่อย่างดี
อุ้ยขอบคุณมากเลย
เฮ้ย
เนี่ย
เนี่ยเป็นไง
อุ้ยเป็นสุภาพบุรุษมากเลย
ใครได้เป็นเมียคือโชคดี
ถ้าผมกินแล้วชน face shield แล้วจะหาไหม
ถอดไหมล่ะเขาไม่ถอดนะคะ เดี๋ยวปองจะขออนุญาตชิมคำเล็กๆแบบผู้หญิงแบบใสๆ
อื้อหือแต่ถ้ากินคำใหญ่มาฮาเลยนะ
ไม่ใช่คำเล็กๆพี่น้อย อืมคุณอร่อยแบบลาบแน่นมากอ่ะข้าวต่อไปไข่ก้นกุ้ง เฮ้ยไข่ดูดิเด้งมากอ่ะ
ดึงดึงนะ
ค่ะนี่เราต้องดูแลแขกรับเชิญ
อืม
พิซซ่า นี่อ่ามีความดึง
อุ้ยอืมขอบคุณครับนี่คุณบริการผมอย่างดีเลยนะเนี่ย
นี่ เฮ้ยดีดูแลดีนี่คือใครได้เป็นแฟนโชคดีมาก
อืมเอากลับไปเลี้ยงบ้านได้ไหมเนี่ย เออเดี๋ยวรอ
อืมอันนี้อร่อยอ่ะ แป้งแป้งนุ่มมาก คือปองจะเลือกแต่ลูกที่มีปลาโอ เยอะๆถ้าหนูกินทั้งลูกจะน่าเกลียดปะวะ ฮะต้องทั้งมันเถอะ
ไม่ต้องคิดละ โอ้โห ผมเอามานะทั้งลูกเลยนะ
อืม กินน้ำค่ะน้ำก็มีนะคะอันนี้ไม่ได้ตั้งเป็น prop นะคะขายขายด้วยนะเผื่อใครสนใจเขาก็จะมีแบบว่าผลไม้สดด้านในด้วยนะคะ
ราคาไม่แพงเลย
อ่ะทีนี้เราจะมากินของหวานกันบ้างคุณผู้ชมจริงๆของหวานที่นี่มีเยอะมากมีตั้งแต่เป็นเมนูขนมปังแบบนี้ค่ะแล้วก็หรือจะกินเป็นแบบไอศครีมเป็น
ครับ เครปก็มีอืม
เครปเย็นอืมบิงซูก็มีเหมือนกันเอาขนมปังก่อนเซตนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดสิบเก้าบาทเองไม่ห้าชิ้นเลยนะ
บิงซู อืมโอ้โหด้านในดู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 ใช่ครับ
เฮ้ยมันดูสิ มันเยอะมากเลยอ่ะอ่ะเออ
โอ้แบ่งผม
ได้
โอเคได้
อ๋อมันเป็นนมน้ำตาลอันนี้ก็คือเป็นขนมปังวิปครีมฝอยทองนะคะ
อืมสี่สิบเก้า
นะ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบาทเอง
อืม
เราได้แบบอย่างนี้เลยนะได้ทั้งจานอย่างนี้เลยเพื่อคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวฉันจะชิมให้จะบอกว่าเอ้ยเมนูนี้ผ่านไม่ผ่าน
ใช่
อืม อืมคือมีเพราะหนูทำขนม
ใช่ไหม ขออนุญาตลองด้วย
ได้ได้
อู้
เฮ้ย พี่เอสอย่างที่ปองบอกไม่ได้มีแค่นี้ ยังมีเครปเย็นอีกหนึ่งอย่างให้น้องทำไว้แล้ว
เหรอ
อ่ะ เดี๋ยวเอาออกมาเย็นๆเลยมาเลยค่ะ
แบบมา
นี่
โอ้โห
โถ คุณผู้ชม
อื้อหือตรงนี้เลยตรงนี้เลย
หืมดูผลไม้สดคือแบบ
น่าโดน
โหยดีอ่ะ อันนี้ดีมาก หน้าตาสวยงามเหมือนคนกินเลย
หมายถึงเขา
<laughs> เข้าตัวเอง หนูเข้าตัวเองอีกแล้วอ่ะไม่ให้เสียเวลาเวลาค่ะ กินค่ะ
ต้องกินตัวไอศครีมด้วย
นี่ ไอศครีมเฮ้ยดีมาก อืมผลไม้สดก็ ก็คือคุ้มมากเลยอะ
อืม
ไอศครีมอะ
กินเพลินเลย
อร่อยมาก กินกันเพลินจริงๆค่ะ แล้วก็เวลาของรายการเราใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวให้พี่เอสฝากผลงานกันหน่อย วันนี้สนุกสนานมาก
ได้เลยครับผมก็ตอนนี้นะครับวงอีเกียนะครับผมนะตอนนี้เราปล่อยซิงเกิลที่สามไปแล้วเพิ่งจะปล่อยไปสดๆหมาดๆเลยนะครับสามารถรับชมกันได้นะครับที่ YouTube Channel นะครับก็คืออนุร็อก Music นั่นเองนะครับอนุร็อก Music สามารถกดติดตามได้ใน YouTube ด้วย
อืม
แล้วก็ Facebook ด้วย
อืม มีเพจด้วย
มีเพจด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีซิงเกิลทั้งสองซิงเกิลก่อนหน้านี้ที่เราปล่อยออกไปบอกให้น้องอักเสบก็ล้านกว่าวิวแล้ว
อืม
แล้วก็อ้ายบ่ถึงใจสิ่งนี้ที่ร้องกับน้องคะแนนก็ประมาณ สามแสนกว่าวิวแล้ว
ไม่ต้องการเยอะขอ สามสิบ เองก็พอ สามสิบ ล้าน
อืมครับเยอะไป
เฮ้อสมพรปากสิต้องบอกสมพรปาก
ต้อง อุ้ยสมพรปากเลยสาธุ
<laughs> นะ ค่ะก็ไปติดตามกันได้นะคะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็ไทยชัยโย
อืม ไทยชโยด้วยนะครับผมขอเข้ามาเยอะๆเลยก็ได้นะใช่ไหม
นะคะ อ่ะ ใช่ไหมขอเพลงกันเข้ามาได้ในหลายช่วงหลายรายการของเรา
อืมขอเพลงเข้ามาได้
อ่ะ ตอนนี้เรามากินกันต่อดีกว่าค่ะ แล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกับเที่ยวกันปะในสัปดาห์หน้าจะพาไปเที่ยวไหน ห้ามพลาดค่ะ บ๊ายบาย
ออกไปลอออกไปซานออกไปมวนให้มันสุดใจเมาให้
คุณผู้ชมคะเที่ยวกันป่ะทริปเที่ยวกรุงเทพในครั้งนี้สนุกมากๆค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วย ปิงปองต้องขอขอบคุณทุกๆสถานที่ที่ให้ปิงปองและทีมงานได้ไปถ่ายรายการจากใจจริงๆค่ะ และคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel พิมพ์ชื่อรายการเที่ยวกันป่ะได้เลยนะคะ หรืออยากให้รายการเที่ยวกันป่ะไปจังหวัดไหนสามารถ inbox เข้ามาทาง Facebook นายห้างไทยชัยโย และสามารถรับชมรายการอื่นๆได้ทางช่องไทยชัยโย พี เอส ไอ หกสิบแปด นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ กลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ทักแชทเขาบ่ตอบเขาลอยไปคุยคนใหม่ให้อ้ายเบิ่งแยงใจแทนได้อยู่บ่ บ่ได้เป็นสายเปแต่ก็บ่เคยเทไผกันเขาบ่ฮักบ่ใส่ใจ ไปกับอ้ายนี่แม่นยังออกไปลอออกไปซานออกไปม่วนให้มันสุขใจ เมาให้ลืมคนทิมไปไผ
สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตาดีทีน่า Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ